กองทัพเรือเดินไปตามขั้นตอนก็จะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยๆเจ็ดปีในการต่อเรือดำน้ำจึงจะเสร็จนะครับแต่ว่าขณะนี้กองทัพเรือได้เตรียมแผนรองรับไว้แล้วโดยเฉพาะการตั้งโรงซ่อมเรือดำน้ำแห่งแรกของประเทศไทยติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงทิพย์เยี่ยมผมครับ
อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช กรมอู่ทหารเรือจังหวัดชลบุรี ในฐานะอู่ซ่อมบำรุงเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือ กำลังจะถูกปรับพื้นที่ สี่สิบจุดเจ็ด ไร่ เพื่อรองรับแผนจัดสร้างโรงซ่อมบำรุงเรือดำน้ำแห่งแรกของประเทศไทย หลังจากนี้อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชไม่เพียงจะมีศักยภาพในการซ่อมบำรุงเรือรบขนาดใหญ่ อากาศยานและยานรบเท่านั้น ยังเตรียมพร้อมในการซ่อมบำรุงเรือดำน้ำที่จะเข้าประจำการในอนาคต กองทัพเรือเปิดเผยสถานที่ตั้งและแผนจัดสร้างโรงซ่อมบำรุงเรือดำน้ำเป็นครั้งแรก ระหว่างที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนำผู้บัญชาการเหล่าทัพตรวจเยี่ยมการทำงานของหน่วยงานสายซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ขณะที่พลเอกประวิตรย้ำถึงความพร้อมที่กองทัพเรือจะมีเรือดำน้ำเข้าประจำการ
กองทัพเรือก็พร้อมนานแล้วนะแต่เราไม่ซื้อสักทีก็เนี่ยก็ นั่นแหละดำไม่ได้ดำไม่อะไร มันตื้นมีอะไร นะ มันใช้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวเนี่ย เรือดำน้ำมาเราไม่เคยไปดูเลยนะสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ยทางภาค ทางด้านตะวันตกอันดามันเนี่ย ว่าเรามีทรัพยากรธรรมชาติอะไรอยู่บ้าง
แผนจัดสร้างโรงซ่อมบำรุงเรือดำน้ำจะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆ คือโรงซ่อมเรือดำน้ำ โซนพื้นที่สำหรับเรือดำน้ำ และจุดยกเรือ ที่อยู่บริเวณริมทะเลอ่าวสัตหีบ ก่อนส่งต่อมายังโรงซ่อม ซึ่งถูกออกแบบให้รองรับการซ่อมเรือดำน้ำคราวเดียวกันได้มากกว่าหนึ่งลำ โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญจากจีนในฐานะประเทศผู้ผลิตร่วมให้คำแนะนำ ตามที่กองทัพเรือมีแผนจัดซื้อเรือดำน้ำชั้นหยวนแบบ เอส ยี่สิบหก ที จากจีน ในรูปแบบการจัดซื้อรัฐต่อรัฐ ซึ่งเป็นความร่วมมือที่จะมาพร้อมกับแผนพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ระหว่างไทยและจีน ที่กระทรวงกลาโหมคาดหวังว่านอกจากจะรองรับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จัดซื้อจากจีนแล้ว ยังจะก้าวไปถึงการที่ไทยจะเป็นศูนย์กลางซ่อมบำรุงอาวุธจากจีนในภูมิภาคนี้หรือไม่ แผนจัดสร้างโรงซ่อมบำรุงเรือดำน้ำแห่งแรกของไทย เป็นการรองรับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำขั้นต้นหนึ่งลำ มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ที่กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลังผ่านการพิจารณากรอบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสนช.แล้ว ซึ่งทันทีที่แผนการจัดซื้อเดินหน้าต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย หก ปี ในการต่อเรือก่อนเข้าประจำการยังกองทัพเรือไทย ขณะที่กองทัพเรือมีความต้องการเรือดำน้ำทั้งหมด สาม ลำ ตามยุทธวิธีการรบและดูแลความมั่นคง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ดวงทิพย์เยี่ยมพบไทย พี บี เอส รายงาน